สวัสดีค่ะ พี่ Kratibnoi นะคะ จากเว็บ เทรนดี้ทาโร่ ซึ่งตอนนี้ก็มีเพจด้วยชื่อเพจ เทรนดี้ทาโร่ นะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับ เรื่องการทำความคุ้นเคยกับไพ่เวลาได้ไพ่ใหม่ๆมาทำอย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยพอแกะกล่องแล้วจับไว้อย่างนี้เลยค่ะ คือเรียกง่ายๆให้พลังงานถ่ายทอดซึ่งกันและกันจับไว้อย่างนี้เลย ให้เราไออุ่นของเราเนี่ยเข้าไปในไพ่ซึมซับกันเสร็จดีแล้วสักพักหนึ่ง เปิดดูหน้าไพ่แต่ละใบนะคะว่าไพ่เขาเนี่ยมีรูปภาพอะไรบ้างนะคะ ในกรณีที่น้องๆหัดใหม่เนี่ยอาจจะจำความหมายได้ไม่เยอะนัก ดังนั้นการ จำรูปภาพได้ก็มีส่วนสำคัญนะคะ แต่พอนานๆไปถ้าเกิดเราจำความหมายได้ดีแล้วนะคะ หน้าไพ่ก็จำเป็นอยู่บ้างแต่อาจจะไม่เยอะเท่าช่วงตรงที่ว่าเรายังไม่มีความชำนาญ ค่อยๆดูไปทีละใบมีเวลาก็ซึมซับเก็บรายละเอียดบนหน้าไพ่คล้ายๆการ ทำสมาธิกับไพ่แบบหนึ่งซึ่งช่วยให้จำง่ายขึ้นด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าคงจะช่วยได้สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องตรงที่ว่าได้ไพ่ใหม่มานะคะแล้วจะทำอย่างไรก็ดูความหมายไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นใบนี้ได้8ไม้ แต่เซตนี้เนี่ยอาจจะกลับหน้ากลับหลังกับเซตอื่นเขาเป็นไพ่เซต Revision Tarot นะคะ คือถ้า Rider Waite เขา ให้เห็นหน้าเซตนี้ก็จะไม่ให้เห็น นะคะ ดังนั้นก็จะสลับกันอยู่บ้างแต่ถ้าเกิดเราทำความคุ้นชินกับความหมายหน้าไพ่ต่างๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะทำให้การอ่านไพ่ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่ สำหรับคราวหน้าจะมาแนะนำเรื่องการวางไพ่แบบ4ใบนะคะ ซึ่งเป็นสไตล์ที่พี่อ่านแล้วมีคนชอบเข้ามาถามกันในเรื่องของตรงที่ว่าอ่านทุกวันดีไหมหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ เข้ามา ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมเข้ามาไลค์เทรนดี้ทาโร่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ